ประกาศใหญ่จากงาน Godzilla Fest ปีนี้ เตรียมพบกับการกลับมาของราชาแห่งสัตว์ประหลาด ในภาพยนตร์เรื่องใหม่ล่าสุด Godzilla Minus Zero ผลงานสุดยิ่งใหญ่จากผู้กำกับและนักสร้างสรรค์ระดับตำนาน ทาคาชิ ยามาซากิ ผู้กำกับที่ทั้งเขียนบท กำกับ และควบคุมงาน Visual Effect หรือ VFX ด้วยตัวเองทั้งหมด Produce โดย Toho Co Ltd สตูดิโอต้นกำเนิดของ Godzilla ร่วมกับทีมสร้างคุณภาพจาก Toho Studios และ Robot งานนี้จึงรับประกันความอลังการทุกฉาก ยังไม่มีการเปิดเผยเรื่องราวหรือวันฉายแน่ชัด แต่จากชื่อ Minus Zero ก็ชวนให้สงสัยว่า ครั้งนี้โลกอาจได้เห็นจุดเริ่มต้นใหม่ของการทำลายล้างที่ต่ำกว่าศูนย์ก็เป็นได้ นี่คือ Godzilla Minus Zero ราชาแห่งสัตว์ประหลาดกำลังตื่นจากการหลับใหลอีกครั้ง